ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคน
25 พฤศจิกายนขอเชิญร่วมงานใหญ่
แก้ปัญหา ด้วยความเมตตาพึ่งพา
ตำบลสูงเนิน กองทุนแม่ของแผ่นดินขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี
จากฟ้าประทาน
สมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน
เพื่อท้องถิ่นไทย
บ้านเหล่าโนนค่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
เหมือนเป็นสายใย ใจเราไว้
ในวันที่ 25 พฤศจิกายน
ด้วยกัน
2565 ณ ศาลาประชาคม
ให้รู้รักษามัน
บ้านเหล่าโนนค่าหมู่ 4 ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัด
ใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกัน
นครราชสีมา ร่วมบูชาธนบัตรกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ให้ทำ
ทุนตั้งต้นแห่งความดีบ้านเหล่าโนนค่าตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนิน
จะขอ
จังหวัดนครราชสีมา
ตั้งปณิธาน
เวลา 8 นาฬิกาตั้งขบวนแห่
ด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อ
สี่แยกไฟแดงสำนักงานเกษตรอำเภอสูงเนิน
ไม่มี
ไปดังพิธีศาลาประชาคมบ้านเหล่า
เลิกไว้
9 นาฬิกาประกอบพิธี
ใจให้เต็ม
อย่าลืมบุญใหญ่
วันนี้
ของอำเภอสูงเนินกำนันไก่เปลี่ยนกลางกำนันตำบลสูงเนินผู้ใหญ่สายแขก
ตลอดไป ขวัญทุนเป็นทุน
ขนานกลาง ชาวตำบลสูงเนิน
พร้อมพลังศรัทธา
ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี
เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เรา
กองทุนแม่ของแผ่นดินขอเชิญทอดผ้าป่าสมทบทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเหล่าโนนค่าอำเภอสูงเนิน
สร้าง น้ำพร้อมจะให้
จังหวัดนครราชสีมา
น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพลังศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณกองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณกองทุนแม่